คุณผู้ฟังครับมาถึงในช่วงมรดกวิถีไทยนะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาจนถึงเมษานี่ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับความร้อนก็ยังไม่ลดลงแต่ว่าวิถีไทยเรามีวิธีการลดความร้อนด้วยเครื่องดื่มเย็นๆซึ่งเครื่องดื่มที่ว่านี้ก็เป็นเครื่องดื่มที่นำมาจาก พืชผักสมุนไพรไทยเนี่ยนะครับ นี่เป็นวิถีไทยที่เราต่อสู้กับความร้อนนะครับถ้าอากาศร้อนมากๆครับคุณผู้ฟังก็จะนึกถึงน้ำกระเจี๊ยบนะครับ น้ำกระเจี๊ยบไม่ใช่แค่คลายร้อนเท่านั้นแต่ว่ามีสรรพคุณในการช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ สำหรับใครที่อยากจะทำน้ำกระเจี๊ยบนะครับวิธีง่ายๆเลยครับคุณผู้ฟังแค่เอาดอกกระเจี๊ยบเนี่ยไปตากแห้งแล้วก็นำมาต้มกับพุทราจีนแล้วก็เติมเกลือแล้วก็น้ำตาลสักนิดหนึ่ง แล้วก็รับประทานกับน้ำแข็งนะครับข้อสำคัญน้ำแข็งนั้นต้องเป็นน้ำแข็งสำหรับการบริโภคแล้วก็สะอาดนะครับถ้าอากาศร้อนไปตามที่ต่างๆผมก็นึกถึงน้ำเก๊กฮวยนะครับจริงๆแล้วเก๊กฮวยเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ช่วยดับร้อนได้เป็นอย่างดีเพราะว่าสรรพคุณเนี่ยช่วยในการย่อยอาหาร ลดความดันโลหิตนะครับแล้วก็การทำน้ำเก๊กฮวยก็ง่ายมากนะครับเอาดอกเก๊กฮวยที่ตากแห้งนั้นเอาไปต้มกับน้ำตาลทรายแล้วก็ใส่น้ำใบเตยไปสักนิดหนึ่ง ก็จะเพิ่มความหอมนะครับคราวนี้ก็มาถึงน้ำเสาวรสนะครับคุณผู้ฟัง ความจริงแล้วน้ำเสาวรสเนี่ยมีวิตามินซีสูงมากแล้วก็มีไฟเบอร์ด้วย ซึ่งช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือดถ้านำมารับประทานอย่างเดียวนะครับไม่ได้ไปทำน้ำผลไม้เนี่ย ความเปรี้ยวเนี่ยก็จะทำให้ น้ำเสาวรสหรือรสชาติของเสาวรสเนี่ยก็เป็นความอร่อยอีกรูปแบบหนึ่งแต่ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาก็เอาไปทำเป็นน้ำเสาวรสปั่นซึ่งให้รสชาติที่อร่อยมากๆทีเดียวนะครับเครื่องดื่มอีกชนิดหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เพราะว่ามีสรรพคุณในการคลายร้อนแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายก็คือเรื่องของมะตูมนะครับ น้ำมะตูมหรือตัวมะตูมเนี่ยเป็นสมุนไพรช่วยขับลมมีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆนะครับคราวนี้วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับเอามะตูมเนี่ยที่ตากแห้งเนี่ย ไปย่างหรือคั่วกับไฟจนหอมแล้วก็เอาไปต้มกับน้ำจนเดือดแล้วก็จนสีมันเปลี่ยนนิดนึงนะครับเติมน้ำตาลทรายลงไปแล้วก็รับประทานกับน้ำแข็ง นี่เป็นส่วนหนึ่งของน้ำสมุนไพรที่น่าสนใจนะครับ คุณผู้ฟังครับเมื่อพูดถึงมะตูมเนี่ยผมอยากจะบอกว่ามะตูมนั้นมีสรรพคุณมากมายมหาศาลเกินกว่าที่เรานึกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างว่ามะตูมนั้นมีประโยชน์อะไรบ้าง มะตูมมีประโยชน์มากมายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ข้อแรกก็คือว่ามะตูมเนี่ยมีสรรพคุณในการแก้ร้อนในแก้กระหายน้ำแล้วก็เพิ่มความสดชื่น ข้อที่2นะครับมะตูมก็เป็นยาแผนโบราณช่วยคลายความร้อนในร่างกาย และก็ช่วยฟื้นไข้ได้ ในกรณีที่เราเป็นไข้นะครับ ข้อที่3นะครับมะตูมเนี่ยช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้สำหรับใครที่มีปัญหาระดับน้ำตาลในเลือดเยอะ ก็ให้นึกถึงมะตูมนะครับ ส่วนข้อที่4มะตูมช่วยในการหลั่งสารอินซูลิน ซึ่งจะมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน แล้วข้อที่5นะครับมะตูมช่วยแก้อาการอ่อนเพลียจากอาการท้องเสียหรือว่าอาหารเป็นพิษ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับสำหรับใครที่ท้องเสียจากอาหารเป็นพิษหรืออื่นๆเนี่ยให้รับประทานน้ำมะตูมร้อนๆสักนิดหนึ่งก็จะช่วยได้ ข้อที่6นะครับสรรพคุณของมะตูมเนี่ยช่วยในการขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็ช่วยระบายท้องครับ ข้อที่7มะตูมช่วยให้เจริญอาหาร แล้วก็ข้อสำคัญก็คือรักษาลำไส้นะครับ ข้อที่8มะตูมเนี่ยช่วยแก้โรคบิด แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคในลำไส้ ก็จะย้อนไปเมื่อสักครู่นี้ข้อที่บอกว่าใครมีปัญหาเรื่องท้องเสีย เกิดจากอาหารเป็นพิษมะตูมช่วยได้นะครับ ข้อที่9ประโยชน์ของมะตูมนะครับจะเป็นยาระบายอ่อนๆในกรณีที่บางคนนั้นขับถ่าย มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายไม่เป็นเวลาหรือว่า 2-3 วันขับถ่ายทีหนึ่งนะครับ ข้อที่10รากของมะตูมเป็นยาสมุนไพรช่วยรักษาอาการไข้จับสั่น อันนี้ผมเพิ่งทราบนะครับว่าโอ้โหสรรพคุณข้อนี้สำคัญมาก ข้อที่11ครับใบมะตูมเป็นยาสมุนไพรช่วยฆ่าเชื้อโรค สำหรับคนที่เป็นแผลสดนะครับใช้รักษาแผลสดได้ ข้อที่12ใบมะตูมเป็นยาบำรุงธาตุนะครับคุณผู้ฟังช่วยปรับสมดุลในร่างกาย แล้วก็ข้อที่13ใบมะตูมมีสรรพคุณเป็นยาแก้หลอดลมอักเสบ ข้อที่14นะครับมะตูมก็มีความหวานที่เขาเรียกว่าไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันไม่ว่าอาหารเครื่องดื่มในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะหวานมากถึงมากที่สุด เพราะฉะนั้นความหวานจากมะตูมเนี่ยไม่เป็นอันตรายมากนะครับ ข้อที่15ใบมะตูมช่วยลดอาการบวมของผิวหนังได้นะครับ แล้วก็ข้อ16ครับสรรพคุณในมะตูมเนี่ยช่วยแก้ไอแก้หอบหืดได้นะครับ ข้อที่17นะครับประโยชน์ของมะตูมก็คือช่วย ขับพิษออกทางปัสสาวะนะครับ และข้อสุดท้ายก็คือ มะตูมช่วยแก้ท้องผูกแก้ปวดท้องจากอาหารไม่ย่อยทำให้เมื่อรับประทานไปแล้วก็รู้สึกสบายท้องนะครับ ดังนั้นจากสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของมะตูมนะครับ คุณผู้ฟังจะพบว่ามะตูมเนี่ยเป็นสมุนไพรธาตุเย็นเหมาะกับผู้ที่มี เหงื่อออกมากนะครับ ช่วยแก้ร้อนในช่วยให้รู้สึกเย็นสบายตัว แล้วก็ยังช่วยแก้ปวดท้อง ท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย เรียกว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมายมหาศาล ดังนั้นหน้าร้อนแบบนี้นะครับ ถ้าไปที่ต่างๆแล้วมีน้ำมะตูมขาย คุณผู้ฟังก็ลองซื้อมารับประทานนะครับ นี่คือคุณค่าของสมุนไพรไทย เครื่องดื่มแบบไทยๆที่คลายร้อนแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือสมุนไพรไทยใกล้ตัว และเว็บไซต์หมอชาวบ้านนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงในช่วงมรดกทางคำสอน ความจริงก็ไม่เชิงเป็นคำสอนนะครับ แต่ว่าเป็นเทคนิคในการที่ทำให้เราเป็นคนใจเย็น ซึ่งการเป็นคนใจเย็นเนี่ยช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพ แล้วก็ลดปัญหาต่างๆได้อย่างมากมายทีเดียวนะครับ วันนี้พูดถึง 8 วิธีในการระงับอารมณ์โกรธ ลดอารมณ์ร้อนได้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับ คุณผู้ฟังครับเมืองไทยเป็นเมืองที่มีอากาศร้อนนะครับ ดังนั้นสภาวะของความร้อนก็ส่งผลต่อจิตใจได้มากทีเดียว โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนนะครับ ปีนี้อย่างที่ผมบอกแล้วว่าตั้งแต่ปลายเดือนมีนาจนถึงเมษายน ร้อนมากถึงมากที่สุดนะครับ แต่ว่าเราก็มีวิธีการที่ทำให้เราใจเย็นขึ้นได้บ้างนะครับ วิธีที่1ครับคุณผู้ฟัง วิธีที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุด ถ้ามีเรื่องไม่ถูกใจไม่พอใจ เราก็จะนับ1ถึง10ในใจ เพื่อเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจจากสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้านะครับ โดยไปตั้งสมาธิไว้กับสิ่งที่เรานับนะครับ นับ1ถึง10 เพื่อทำให้ความคิดเราเปลี่ยนในขณะที่เรากำลังโกรธมากๆนะครับ ถามว่าทำไมต้องนับ1ถึง10 เพราะว่าเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับ ไม่ต้องนึกถึงคำศัพท์หรือว่าตัวเลขอะไรทั้งสิ้น นับช้าๆนะครับ 1 2 3 4 คือหลุดออกมาจากโลกที่กำลังเผชิญอยู่เมื่อกี้นี้สักครู่หนึ่ง ในระหว่างที่เรากำลังเยียวยาปัดเป่าความโกรธโดยการนับ1ถึง10 ในกรณีที่ มีคนมายั่วโมโหนะครับ ดังนั้นจะทำให้เรานะปิดทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดหูปิดตา แล้วก็ตั้งสมาธิอยู่กับลมหายใจตัวเองนะครับ เรียกว่าออกจากสถานการณ์ตรงนั้นไปสักครู่นะครับ ข้อที่2 ทำหูทวนลม ทำได้ไหมครับ ก็คืออาจจะต้องไม่สนใจไม่ใส่ใจกับสิ่งที่มากระทบจิตใจนะครับ เพราะว่าการที่เราทำหูทวนลมเนี่ยเป็นเหมือนกับการ ปิดหูปิดตา อย่าไปฟังในสิ่งที่จะเพิ่มโทสะเพิ่มความโกรธให้กับเรา ความจริงแล้วผมว่านอกจากทำหูทวนลมแล้วถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าไม่เดือดร้อนมากก็อาจจะเดินจากไปนะครับ หรือว่าหยุดการพูดหรืออะไรที่เราจะต้องใช้คำพูดระบายอารมณ์โกรธไปก็จะดีนะครับ ข้อที่3 ทำอะไรให้ช้าลงสักนิดหนึ่ง ถ้าเราเป็นคนใจร้อนทำอะไรเร็วๆเนี่ยครับ หรือว่า ใจร้อนมากๆก็จะทำให้สถานการณ์นั้นย่ำแย่นะครับเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นเพราะว่าเราหุนหันพลันแล่น ปล่อยให้อารมณ์โกรธเนี่ยควบคุมเราเกาะกินในชีวิตแล้วก็จิตใจของเรานะครับดังนั้นก็อาจจะเขาบอกว่าพูดช้าลงทำให้ใจเย็นขึ้นเดินช้าลงทำอะไรช้าลงต่อให้โกรธแค่ไหนก็บังคับตัวเองให้พูดช้าๆคุณแม่ผมสอนไว้ว่าถ้าโกรธใครก็ให้นิ่งอย่าไปต่อล้อต่อเถียงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการต่อความยาวสาวความยืดนะครับการนิ่งไม่ได้แปลว่าเราแพ้นะครับแต่ว่าเป็นการตั้งสติทบทวนทุกสิ่งก่อนที่เราจะพูดหรือว่าระบายอารมณ์ไปด้วยความโกรธนะครับ ข้อที่4นึกถึงคนอื่นนอกจากตัวเองนะครับเขาบอกว่าเมื่อเรามีอารมณ์โกรธเนี่ยเรามักจะนึกถึงแต่ตัวเองโดยที่เราไม่สนใจคนอื่นนะครับนอกจากสนใจคู่กรณี โดยบางครั้งเราก็ขาดเหตุผลเพราะว่าอารมณ์โมโหนะครับก็ให้เรานึกถึงคนอื่นๆอีกมากมายที่จะได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของเราบางคนใช้กำลังรุนแรงใช้อาวุธเข้าประหัตประหารคนที่เราโกรธเราเกลียดอันนี้ก็จะผิดข้อกฎหมายแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนกันไปทั่วเลยนะครับดังนั้นคงต้องใช้เหตุผลใช้สติตั้งสติให้ดีนะครับ ข้อต่อไปก็คือขอเวลาสงบสติอารมณ์นะครับ ในทุกสถานการณ์เนี่ยจริงๆแล้วบางคนก็โกรธยากมากบางคนก็โกรธง่ายโกรธง่ายหายเร็วนะครับ คือก่อนที่เราจะไปเผชิญกับสถานการณ์เหล่านั้นนะครับเราจะต้องตั้งสติ เตรียมอารมณ์ให้ดีนะครับ หากว่าเราอยู่ในสถานการณ์ตรงหน้าที่ไม่ช่วยให้เราทำอะไรเหล่านั้นได้อาจจะลองขอตัวเดินออกจากสถานการณ์นั้นไปสักนิดหนึ่งในกรณีที่โต้เถียงกันนะครับเดินออกมา แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราหลุดพ้นจากสิ่งต่างๆได้บ้างการเดินจากมาไม่ได้เป็นวิธีการว่าเราเป็นคนแพ้นะครับแต่เรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ควรจะเอาตัวไปเสี่ยง กับสิ่งเหล่านั้นเดี๋ยวมันจะบานปลายเดี๋ยวจะเกิดข้อทะเลาะเบาะแว้งใช้กำลังใช้อาวุธหรือแม้กระทั่ง ในยุคปัจจุบันนะครับที่คนเดี๋ยวนี้มีโลกโซเชียลใช่ไหมครับ ถ้าเกิดโมโหใครไม่พอใจอะไรเนี่ยผมว่าต้องรีบเก็บมือถือเลยนะครับอย่าเพิ่งโพสต์ว่าโพสต์ตำหนิหรือระบายอารมณ์ผ่านโลกโซเชียลเพราะว่ามันจะแพร่กระจายไปสู่วงกว้างและคราวนี้เราจะควบคุมไม่ได้ เมื่อควบคุมไม่ได้ความเดือดร้อนก็จะมาหาเรานะครับหลายคนนั้นเกิดขึ้นมีชื่อเสียงเพราะโลกโซเชียลแต่หลายคนก็ เขาเรียกว่าดับหรือว่าทัวร์ลงได้จากโลกโซเชียลเหมือนกันดังนั้นก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับโกรธอะไรไม่พอใจอะไรเก็บมือถือไว้ก่อนบางคนเขาก็ปิดมือถือเลยนะครับเขากลัวว่าเขาจะถ่ายรูปเขาจะโพสต์เขาจะอัดคลิปอะไรแล้วก็ประจานคนอื่นหรือ ทำอื่นๆที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนได้นะครับดังนั้นก็ตั้งสติดีๆข้อที่6นะครับขอโทษขอโทษให้เป็นกล้าที่จะขอโทษในกรณีที่เราอาจจะทำผิดหรือทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนการยอมรับความผิดและกล่าวคำขอโทษนั้นเป็นสิ่งที่ยุติเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับบางคนรู้ว่าผิดแต่ไม่ขอโทษ ดังนั้นปัญหามันก็จะเกิดขึ้นก็จะโต้เถียงใช้อารมณ์ หักล้างเหตุผลกันไม่มีที่สิ้นสุดนะครับข้อที่7รู้จักให้อภัยเมื่อมีคนเขาทำให้เราไม่พอใจ การให้อภัยนี่ดีนะครับสำหรับเรื่องเล็กน้อยขอบคุณขอโทษไม่เป็นไรขอบใจลาก่อนก็เป็นคำพูดพื้นฐานที่จะทำให้เราเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่ใจเย็นได้นะครับดังนั้นการให้อภัยคนเล็กๆน้อยๆก็เป็นสิ่งที่ดีและตัวเราเองก็ใจเย็นขึ้น ปัญหาก็ลดลงด้วยนะครับ ข้อที่8นะครับอยู่เฉยๆบางเรื่องนั้นก็อาจจะปล่อยให้เรื่องของกฎหมายเข้าไปจัดการได้นะครับทุกประเทศทุกที่ก็มีกฎหมายข้อห้ามในเรื่องของการทำผิดสิ่งต่างๆถ้ามีคนมาทำผิดสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็ใช้กฎหมายอาจจะแจ้งตำรวจเรียกตำรวจมาก็ได้ครับให้มาไกล่เกลี่ยหรือว่ายุติสถานการณ์เหล่านั้นเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหามากมายผู้คนเดี๋ยวนี้พอทะเลาะกันก็ มักจะใช้กำลังใช้อาวุธนะครับหรือแม้กระทั่งประจานสิ่งต่างๆผ่านสื่อออนไลน์ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราสามารถฝึกฝนได้นะครับแล้วก็ขอให้คุณผู้ฟังได้ใจเย็นในภาวะอากาศร้อนและนี่คือหลักต่างๆนะครับที่พอจะช่วยให้เราใจเย็นขึ้นอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์จิตวิทยาในชีวิตประจำวันซึ่งที่นี่ก็มีเรื่องราวของจิตวิทยาง่ายๆที่เราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตการเรียนและการทำงานนะครับ